ก่อนอื่นก็ต้องพูดเรื่องของการพัฒนาที่แหลมฉบังนะคะ เรื่องของแหลมฉบังเนี่ยขณะนี้นะคะ เรื่องของการก่อสร้างแหลมฉบังเฟสที่หนึ่งระยะสามเนี่ยที่ตามกำหนดแล้วเสร็จประมาณเดือนมิถุนาปีหน้านี้ก็ตามแผนงานขณะนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะกำหนดให้มีการก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนกำหนดนะคะ อีกประมาณสองเดือนนะคะ
ปีนี้ปีที่เจ็ดสิบครบเจ็ดสิบสี่ปีกำลังก้าวสู่ปีที่เจ็ดสิบห้าอยากสอบถามว่าแนวทางการ
เจ็ดสิบสี่ปี นะคะ การพัฒนาไม่ว่าการพัฒนา เมืองก็คือพัฒนาเรื่องของการใช้สถานที่ของการท่าเรือแล้วก็พัฒนาคน
นั่นน่ะสิ มันมีผลกับการท่าเรือ
เราเชื่อมั่นว่าก่อนที่เราจะพัฒนาท่าเรือให้มีประสิทธิภาพก็คือการพัฒนาคนในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพของ
นะ
บุคลากรในการท่าเรือเองไม่ว่ากันเรื่องของการที่จะไปหาความรู้เรื่องของระบบการขนส่งโลจิสติกส์ที่มีความทันสมัยมากขึ้นในเรื่องของเทคโนโลยีที่ต้องนำมาปรับปรุงใช้และขณะเดียวกันนะคะก็ต้องเร่งรัดในงานก่อสร้างในเรื่องสัญญาสัมปทานต่างๆนะคะเพื่อจะรองรับในการที่จะขยายเรื่องของการขนส่งสินค้าทางเรือนะคะนอกนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของท่าเรือกรุงเทพอย่างที่นำเรียนไปสักครู่นะคะเราก็จะต้องมีการพัฒนาท่าเรือกรุงเทพให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Smart Port Smart City แล้วก็เป็นเรื่องของ Smart Commercial ค่ะ
แล้วในฐานะที่ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดสิบสี่มีอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
เอ่อเป็นเป็นพิเศษก็คือพยายามที่จะทำกำไรให้มีตอนที่ฉันมารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยงานโครงการก่อสร้างดังกล่าวได้เพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนั้นหลายคน มองว่าอาจจะช้ากว่าแผนงานแล้วก็อาจจะไม่ส่งมอบไม่ทันซึ่งขณะนี้นะคะทางเราเองก็ได้เร่งรัดจนกระทั่งได้มีการก่อสร้าง ให้เป็นไปตามแผนงานแล้วก็มีความ ต้องบอกว่าไม่ได้ช้ากว่าแผนเลยนะคะ หลังจากได้มีการปรับแบบแล้วก็ได้มีการในเรื่องของดูเรื่องของการถมดินแล้วก็ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ได้รับการแก้ไข ในขณะนี้นะคะก็เรามองว่าแผนงานการก่อสร้างน่าจะเสร็จเร็วน่าจะประมาณเมษาก็น่าจะมีการส่งมอบและส่งมอบก่อน นะคะ ประมาณสิ้นเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยค่ะ เดือนปีหน้า ค่ะ
อันนี้คือ